นักสะสมทุกท่านนะมาดูชุดนี้กันนะครับชุดนี้เรียกว่าชุดเก้าสิบเก้าล้านถวายไท้องค์ราชัน เป็นครั้งแรกที่เรามีชุดนี้มาประมูลนะครับแล้วก็ คิดว่าคงไม่ได้มีง่ายๆนะครับเนื่องจากผลิตมาแค่เก้าสิบเก้าชุดเอง นะครับความสำคัญ ของชุดนี้อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับ จะเริ่มเลยนะครับ นะฮะ กล่องใหญ่มากนะฮะหนักมากเลยนะครับเอาเราเปิดก่อนมาคุณเจมส์เรามาช่วยกันเปิด นี่เกิดกล่องเปิดมาถึงเราก็
ข้างหน้าจะเป็นอะไรฮะ
ข้างหน้านี้ก็จะเป็นใบรับรองของชุดนี้ก็จะมีหลายใบหมายเลขชุดเลขเก้าสิบนะครับ
อ่า
เก้าสิบนะครับจะมีถึงเก้าสิบเก้านะครับหมายเลขเก้าสิบเก้า
ถือว่าเลขสวยนะชุดนี้เก้าสิบ
ถือว่าเลขสวย
อืม
เลขนี้เลือกไม่ได้นะครับ ท่านต้องจ่ายชุดนี้ล้านหนึ่งนะครับแล้วต้องไปจับฉลากเลขนะครับ เจ้าของชุดนี้จับฉลากได้เก้าสิบนะครับซึ่งนี่ใบรับรอง ใบรับรอง
อ่ะ แล้วความพิเศษของชุดชุดนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาเนื่องในโอกาสอะไรคะ
ใช่ เนื่องอ่าผลิตออกมาเนื่องในโอกาสที่ว่า ในหลวงท่านแปดสิบสี่พรรษา
ครับ
นะตอนปีสองห้าห้าห้า นะครับแล้วก็ ทางไปรษณีย์ไทยเขาก็จัดถวาย รายได้ทั้งหมด ขายเก้าสิบเก้าชุดได้เก้าสิบเก้าล้านแล้วถวาย
ทุนเกล้าถวาย
ทุนเกล้าถวายในหลวงหมดนะครับ จะรับชุดนี้ต้องไปรับที่ทำเนียบรัฐบาลวันเดียว
อืม
รับจากนายก
นักจับนายกณวันนั้น
นายก วันนั้นก็คือเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
นายก ครับ
นายกยิ่งลักษณ์
แล้วก็มีลายเซ็นของ ท่านนายกมีลายเซ็นของรัฐมนตรี
อนุ
ดิจิทัล
อนุดิษฐ์
อนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับแล้วก็ลายเซ็นของ
นาคอนทัพ
กรรมการผู้จัดการใหญ่ไปรษณีย์ไทย
ฮะ
นะคุณอนุสราจิตมิตรภาพนะครับ อยู่ในนี้หมดนะครับนี่คือกล่องนะครับอันนี้คือผ้าเช็ดกล่อง โอเค
จริงๆแล้วผมก็เห็นเห็นของหายากเยอะนะครับแต่ว่ายอมรับอย่างหนึ่งว่า
อืมกล่อง หรูหรามาก
ผมไม่เคยเห็นชุดนี้เลยแม้แต่ชุดเดียวนี่ครั้งแรกใน
ค่อนข้าง ค่อนข้างหนักมาก
ครั้งแรกเลยที่ที่
อันนี้เราขยับนะเราไม่ยกนะเราขยับ โอเค อ่ะเราจะมาเปิดกล่องกันนะคุณเจมส์เปิดกล่องเลยครับ
เริ่มเปิด นี่ฮะ
แป๊บนึง
กุญแจนะครับยังสมบูรณ์มีอยู่ครบเลยนะฮะ เปิดมา
เปิดมาเราก็จะเจอแสตมป์ ชุดสยามชุดแรกของประเทศไทย
ครับ ชุดแรก
นะของของรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งมี
ของรัชกาลที่เก้า
สิบราคานะครับครบชุดนะครับ ชุด ชุดเดิมที่มันออกเนี่ยปีสองสี่เก้าเจ็ดนะชุดนี้จะเป็นชุดที่ผลิต reproduction นะครับของรุ่นนี้นะครับปี สองห้าห้าห้า นะครับ
แบบ Official
แบบ Official ทางการโดยไปรษณีย์ไทยบล็อกเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่สีจะคนละสีนะครับ อันนี้คือแผ่นทองคำนะครับ หมายเลขเก้าสิบนะครับแผ่นทองคำก็หมายเลขเก้าสิบนะครับแผ่นทองคำเป็นต้นแบบ ภาพพระพักตร์ของชุดแปดสิบสี่พรรษานะครับซึ่งออกปีสอง สองห้าห้าสี่ นะครับชุดแปดสิบสี่พรรษาชุดนี้นะครับ นะครับเนี่ยที่เป็นเป็นเหลี่ยมๆนะครับ
อ่าแล้วก็มี นี่ด้านหน้ายังเปิดที่อีก
ด้านหน้ายังมีอีก
อืม
อันนี้ชนิดแบบ ปลุฟันนะครับ
ครับ
เป็นแผ่นใหญ่รวมเลยนะครับซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนะมีที่นี่ที่เดียวนะครับเขาตั้งใจผลิตมาโดยเฉพาะอันนี้แบบไม่ปุฟันนะครับ
อืม
เนี่ยครบชุดนะครับ
พิเศษของแผ่นนี้คือมีลายเซ็นของนายกรัฐมนตรีนะครับของรัฐมนตรีแล้วก็ของกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปรษณีย์ไทยด้วย
ใช่ครับ
ลายเซ็นสดเลยนะฮะ
ลายเซ็นสดเลยครับของ
ตรงนี้ยังมีซ่อนเลยนะครับนี่เราต้องยกเราต้องยกแผ่นนี้ออกนะครับ
อ่ายกกันมา นี
นี่
่
โอ้โห
ชุดนี้ก็คือชุดเดียวกับชุดนี้แต่เป็นชนิดที่ไม่ปลุฟัน สังเกตดู ทุกใบจะต้องหมายเลขเก้าสิบหมดนะครับ
อ๋อ
นะชุดนี้คือชุดที่เก้าสิบ
สำคัญครับกุญแจนี้นะครับขออนุญาตเก็บเข้าที่เดิมเขานี่ถุงยังอยู่ครบนะฮะชุดนี้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ เขามามีครีมคีบแสตมป์ให้มี แว่นขยายมีถุงมือ
อืม
ถ้าต้องการจะ จับต้องหรืออะไรก็ต้องใช้อุปกรณ์ของเขานะครับไม่งั้นก็จะเสียหาย ก็เป็นชุด ชุดนี้ก็คือเก้าสิบเก้าล้านถวายไท้องค์ราชัน นะครับคือไปรษณีย์ไทยจัดทำขึ้นมา ขายชุดละหนึ่งล้านบาท
ในยุคนั้นนี่อยู่อยู่กับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะส่วนใหญ่องค์กรใหญ่ๆ
ใน องค์กรใหญ่มหาเศรษฐีก็มีบางองค์กรก็
อืม
สั่งซื้อไปถึงเก้าชุดสิบชุดก็มีนะครับ
โอ้
โอกาสการที่จะออกมาสักชุดหนึ่งข้างนอกก็ ไม่ง่ายครับอันนี้อันนี้เป็นชุดแรก
พูดง่ายๆว่าครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยที่เราได้ชุดนี้มาประมูล
อืม
นะครับ ทุกชุดนี่ ผมยังไม่เคยเห็นชุดที่สองนะฮะเพราะว่าก็ยังยังนี่ชุดแรกที่เห็น ตามตามที่ ใบแจ้งข่าวเขาบอกมาก็คือว่า
ครับ
ทุกชุดสีจะไม่เหมือนกันหมดแสตมป์พวกนี้
อืม
สีที่ทำการผลิตใหม่ใช่ไหมคะ
สีไม่ ใช่เพราะแต่ละชุดนี่มันจะยูนิคของมันในตัวหมด
อืม เก้าสิบเก้าเฉดเก้าสิบเก้าแบบ
จากเก้าสิบเก้าแบบหมดเลยนะฮะแล้วก็ผลิตครั้งเดียวจบ ไม่ไม่ไม่มีผลิตขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
นะ นะในคราวนั้นการที่จะได้เลขแต่ละเลขนี่ไม่สามารถเลือกได้นะ
อืม
อืม
ไม่สามารถเลือกได้ไปจับฉลากเท่านั้นเองคุณจะซื้อสิบชุดยี่สิบชุด
อ๋อ
กี่หนึ่งชุดก็จับฉลากคนที่ได้มาหนึ่งซื้อหนึ่งชุดเท่านั้นเอง
ครับ
และจับได้มาหนึ่ง
อ๋อ
นะเป็นคนอยู่ในสมาคมซึ่งเรารู้จักกันดี
อ่
อ๋อ
เป็นท่านอาวุโสดีใจมากได้มาหนึ่ง
า
<laughs> ในในสมาคมเรียนก็ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับมาชม
มาชมได้
คงเป็นโอกาสเดียวที่ได้ชมของจริงใกล้ๆนะครับ
ใช่ใช่
ชุดที่สองผมว่าคงยากนะ ต้องไป ส่วนใหญ่อยู่กับท่านเจ้าสัวกันหมดก็เลยก็คงยาก <laughs> นะโอกาสที่จะออกมาให้นะกล่องค่อนข้างหนักนะ ผมคาดเดาว่าทั้งหมดเนี่ยกล่องนี้ต้องสิบกว่าโลนะ เพราะงั้นก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ใน perfect สมบูรณ์นะครับ ทุกอย่าง perfect มาก ปิดมาเป็นปีก นะครับ นะเป็นกล่อง
เป็นกล่องไม้อย่างดี
กล่องไม้อย่างดีนะครับ
มีปูกำมะหยี่
ตาโลโก้อย่างดีทุกอย่าง ไปสแตมป์แผ่นทองคำ
นี่ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเขา
อันนี้อยู่หน้าเขาเอาไว้สำหรับเช็ด นะครับ
หนึ่งล้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ก็ ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าอ่ะสองพันห้าสิบห้าหนึ่งล้านบาท
ห้าสิบห้าครับ หนึ่งล้านบาท
เริ่มประมูลเท่าไหร่ครับอยากทราบเลย
อันนี้เราเริ่มประมูลที่หกแสนบาทนะครับ
อืมเริ่มที่
อืม
หกแสนบาททุกคนมีโอกาสนะครับ
หกแสนบาท
นะอย่าคิดว่าไม่มีโอกาสนะครับถ้าท่านไม่มา take action ท่านไม่มีโอกาสแน่นอนแต่ท่าน take action ท่านมีโอกาสเราขายขายจริง นะครับเราประมูลมูลจริงถ้าท่านยก จะต้องมีเจ้าของใหม่แน่นอน
อืม
นะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะหาชุดที่สองอีกแล้วนะครับ นะฮะ
ก็อย่าลืมมาชมมาชมสินค้าใกล้ๆนะคะที่งาน ในวันตรวจสอบสินค้าเนี่ยตั้งแต่วันที่สอง
ได้
สาม สี่ ห้า สิงหานะคะที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ค่ะแล้วก็สำหรับรายการนี้เนี่ยจะมีการประมูลขึ้นในวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ
ได้
ล็อตที่เท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวละ ล็อตที่เท่าไหร่
ดูให้
จะเปิดโชว์ให้ดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับมาชมได้ฟรีนะครับ
รายการที่ห้าสี่ห้า
โอกาสเดียวนะครับ
เอ นะคะ
เอาเปิดให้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 ท่านดู
อ่ะ
อ่า
หน่อยเปิด
อยู่ในแคตตาล็อกหน้านี้นะคะ
หน้านี้นะครับ
ห้าสี่ห้า เอ นะคะก็มาชมที่งานได้นะคะจะมีแบบจัดวางแสดงให้แบบสวยงามเลยแล้วก็อันนี้คือที่อยู่ในคู่มือนะคะ
มาชมอย่างใกล้ชิดมาถ่ายรูปได้นะครับ
โอกาสเดียวเท่านั้นที่
ก็โอกาสต่อไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่จะมาจัดแสดงแล้ว ใช่
<laughs> แต่ถ้าตอนนี้คาดคาดว่าคงไม่ง่ายมาไม่ง่ายโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี
ก็อยู่ อยู่กับมหาเศรษฐีซะเลยนะหลุดมานี่ถือว่าเราโชคดีที่ได้โอกาสชมนะ
ครับ โชคดีมากนะครับที่ได้โอกาสชมโอเคครับ
ใช่ค่ะ